สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้ำหวานนะครับผม วันนี้มาอยู่กับคนอ้วนครับผมมันคนอ้วนเพิ่นเก็บขยะครับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
ครับผม คนอ้วนไพ่ผู้ผาครับนะครับสุดหล่อของบ้านครับ
ครับ เก็บขยะครับพี่น้องครับเก็บขยะ
ทางผู้ไกลจะเป็นพังน้ำหวานครับผม กินน้ำแล้วครับผมมาลงน้ำแล้วครับ
เออ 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 เฮ้ยไม่กันหรอก ครับไปเมืองผู้พาจีบสาวครับมึง
ไพ่เบิงไพ่ผู้ผาจีบผู้สาวครับ น้อง ขันเงินครับ
อันนั้นน้อย
ขันเงินหน่อยครับ วันนี้อากาศดีครับผมอากาศดีครับคือฝนที่ตกครับผม อากาศครึ้มมากเลยครับ ฟ้าก็เริ่มห้อง
ครับ แต่เมืองคนไรครับเพื่อสิไปขี่พัดหนองสมลงน้ำครับพี่น้อง
ครับ ครับผมควรตะเพิ่น
ครับ
ท่าครับ
ว่าคนไรเพื่อสิตกบ่ตกครับถ้าเมืองช็อตเด็ดนะครับเด้อ
ครับ ครับผม
เฮ้ย
โอ้ยนี่นี่มานี่มา
เฮ้ย
นี่ครับผมพ่อน้ำสมครับกับควรตะครับผม
มามาพี่มา มาพี่
มาได้ครับ
ควรตะครับผมพ่อน้ำสมครับ
ผมสวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ มันนี่สิมาขี่น้องสมลงน้ำให้ไหมน้องครับ
ครับ
เอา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  เอา มาหามาหาผู้ผามาหาผู้ผาคอยเคี้ยว
ไม่เกียเนาะ
เดี๋ยวมามาพี่มา
สร้างหลายครับผมอยืนน้ำกันครับผม อยืนน้ำกันหลายเชือกครับ มือนี้ครับ
มาครับผมจะเป็นตากล้องให้ครับ ไม่ใช่ให้ครับผม
ยกขายกขา
ให้คนลอยขี่ครับ
ครับผม
ครับผม ควรลอยเพิ่นก็ได้ทำการขึ้นน้องสมแล้วครับ
เร็วเลยเหรอ
ไปแล้วครับผมขี่ไปนั่นผู้ผาแล้วครับ
ท่านของสมลูกนาครับผมตามมาเบิ้งครับผม ตามมาเบิ้งครับมือนี้ครับ
อาการเป็นยังไงครับขี่น้องสมครับ
ครับเบิ้งไปเรื่อยครับผม ตามมาเบิ้งครับพี่น้องครับ
ครับ
เพราะว่าพ่อใหญ่ใช่แล้วครับนี่
เปียกกับเปียกไว้ไปยัง
น้ำละตีลังกาลงเลยเด้อโอ้ยเมาจ้อยว่ะ ลืมจับหัวซะ
<laughs> บรรยากาศฝนกสิมาแล้วครับบ้านเฮาครับ
ไม่ไม่ยังไม่เขาจะได้ไม่เรื่อยสิ
โอ้บรรยากาศฝนฟ้าคะนองครับผม ที่ตกบ่ตกหรอกครับ ขึ้นมาสุมือแต่หังบ่ตกจ้าเกียครับเขาก็รอฝนครับ เป็นจังไดครับอาการครับผม บ่ได้ลายแรงที่คือที่คิดดอกครับ เว้ยคนรวยเป็นจังได คือลงไว้ว่างแท้ <laughs> มันเป็นจังไดครับ เฮ้าเฮ้าเฮ้ามันเป็นจังไดคนลอย คนลอย ห้อยห้อยน้องสมให้เพิ่นขึ้นแน่น้องสมเอ้ย คนลอยเพิ่นกำลังหัดขี่น้องสมครับผมโอ้บรรยากาศบ้านเฮาก็
ไปแล้วครับ
งามงามครับฟังมุ่นครับถอย เฮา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 ให้คนลอยขึ้นมาก่อนเฮา
นี่มันเอามาไป
โอ้คนว่ามันติดใจครับครับผมพี่น้องเอ้ยมันหัวควัน มัน
ครับมือหนึ่งครับ
มันหัวควันคนลอยไหมครับ คนหัวเฮ็ดบาปคนลอยโพดครับผม
เฮ้ยมาเกินมาเกิน
ไปขึ้นไหมไปขึ้นไหม เพิ่นบ่เป็นหยังดอกเพิ่นหาวซื่อดอก เอาเป็นจังไดครับถามอาการหน่อยครับ
เกียร์โมจอยแล้วครับผมครับ เกียร์มืดครับผม
เป็นหยังคือลงไว้ว่างเถอะ บอก เอฟ ซี แน่ครับ
เพิ่นเล่นน้ำแห้งครับผม
เพิ่นเล่นบ่แห้งดอก
หรือผมจับพอดีคือเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมตกปักเลยวัน
เออ โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศบ้านเฮาฝนเป็นตาย้านบ่ครับ
ฝนเกยตกครับบรรยากาศก็ดีครับ
คนอ้วนวิวยางงามเลยคนอ้วนเอ้ย เพิ่นน่ะคนอ้วนเพิ่นยกโป้ให้แล้วครับวิวบ้านเฮาครับผม ผู้พาเพิ่นก็กินน้ำครับน้องเพิ่นเพิ่นก็เล่นน้ำอยู่นี่นะครับ คนลอยให้ไปเอาน้องสมไหมคนลอย ไปหาน้องสมมั่งเร็ว ไปขี่ขึ้นมาได้ไปเร็วเร็ว
เขามาปล่อยขึ้นมาเหรอครับผม
อ๋อกะไปขึ้นเพิ่นแนะนำให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งแหน่
มาปล่อยเพิ่นขึ้นมาเลยครับผม
อะไร อะไรเมื่อกี้พายอะไรเมื่อกี้พายไม่อยากเปลี่ยนเมื่อกี้พาย
เออ
อ้าว
ขี่บ่ผู้พานั่น
ครับได้อยู่ครับอันนั้นพอได้อยู่ครับ
นั่นผู้พาเพิ่นเล่นน้ำเพิ่นบ่ได้เล่นแห้งดอกเพิ่นมุดแห้งซื่อๆมุดหายเลย
พาเลยนะมาแห้งครับผู้ผาครับ เริ่ม
โอ้เป็นตาย้านคักครับ คู่ฝนพี่น้องเอ้ยตกมาแห้งเด้อพ่อดิ เขามีน้ำมีท่าเนี่ยครับผม บรรยากาศฟังมุ่นครับผม
ป้าก็ห้องครับ ฝนกระโตกครับผม เอาข้าว
ฝนกสิมาแล้วครับผม
พาเพื่อนอาบน้ำพาเพื่อนพาเพื่อนไปกินหญ้าครับ
วิวปันภูเขาเลยคนอ้วนเอ้ยอย่างงามเลย พี่น้อง เอฟ ซี มันคนอ้วนเล่นน้ำครับ ผู้ผาครับ
เพิ่นมือป้าเพิ่นมือมาเร็ว
มามาน้องสมเพิ่นมาแล้วไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นน้องสมเพิ่นมาขึ้นแล้วนั่น น้องสมเพิ่นมาขึ้นแล้วคนลอยเอาขึ้นตอนนี้แหละบ่เป็นหยังดอก คนน่ะ คนน่ะน้องสมเพิ่นเล่นน้ำดีก็ยังนี่คนลอยเฮ้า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  ไปขึ้นลงมาเลย
ไปเลย
ลงมาไหม
บอสขึ้นเลย
น้องสมเป็นยังไงคือเฮ็ดคนลอยคือแต่น้องสม
ขึ้นเลยครับ
เลยเลยก็มาเลย
บอกผมมาขึ้น
เอ้าไป
คร
สวัสดีคัรับทักทาย
บบรรยากาศ
เอฟ ซี ช่องพังน้ำบานหน่อยเร็วสวัสดีครับรอเร็ว ครับ
ครับผม
เมืองครับผมสิขึ้นในเมืองครับ
สวัสดีครับ
ก็ได้หลายแรงคือที่คิดต่อครับผมคนเจดีคือยังนี่น้องสมครับ ขึ้นแล้วครับ
ครับผม ขึ้นจากฟังแล้วครับผม
ครับกินน้ำแล้วครับพี่น้อง
ขึ้นจากน้ำแล้วครับ ครับหลังจากขึ้นจาก อาบน้ำแล้ว ขึ้นมาลามครับผมกินหญ้าครับ ฝนไปตกครับผม ลมก็เย็นเย็นลมก็แห้งๆครับ มืดมากแล้วครับ อยู่ฝั่งมูลครับผม ฟ้ากระเลียมครับ ฝนไก่ตกครับผมต้องเฝ้าครับผมเฝ้า ผูกคน คนตาเพิ่นเลยเก็บกวดขยะครับ กวดสะอาดสะอาดครับ ลมแห้งครับ ครับมืดมากครับ ตกแน่นอนครับวันนี้ครับ เอาครับจังไดก็ขอฝากช่องน้องไม้พักน้ำหวานด้วยครับผมฝากกดไลค์กด ไลค์กด subscribe กด ด้วยครับผมครับ